สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้หกโมงครับ สิเดินทางกลับไทยครับพี่น้อง เขาเจ้าไหลมอง สะพานไม้ไผ่หรือว่าขัวไม้ไผ่เป็นต่างหลังเนาะ นาขามเนาะ ค่าข้าม เทื่อละห้าพันกีบนะครับ ไปห้าพันกลับห้าพันครับ ก็รวมเป็นสิบพัน ประมาณสิบห้าบาท สะพานก็ใกล้สิไปแล้วล่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนกำลังสิตกครับ ฟ้าร้องมาแล้ว หัวโยนเบิดแล้วครับพี่น้อง ไป เดินทางครับ อากาศข้างทางพี่น้อง กำลังเกี่ยวนาแซงนะครับ ข้าวบางหม้องข้าวก็กะ หัวก็ออกรวง เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดช้ากว่าทางนาบ่าวดอนเนาะ เพราะว่าปี ปีนี้เขาเจ้าลงช้า ข้าว มันก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็พอดีครับ พอดีเกี่ยวเนาะ นาขามนะครับพี่น้อง บ้านนาขามเนาะ กระจกรถก็สิบ่ใสเนาะ <laughs> แนวฝนก็สิตกพี่น้อง มาเมื่อคืนก็จักไอ้แมงไม้จักหยังเนาะครับ บินต่ำเนาะ บรรยากาศสดชื่นดีครับพี่น้อง ยามเช้า โดนโดนเทื่อได้สูดอากาศแบบเต็มเต็มแนวนี้เนาะ ไปเดินทางครับพี่น้อง มาฮอดปากเซแล้วพี่น้อง ฮอดปากเซเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงหน่อยๆ สิมาแวะซื้อหนังเค็มเมือนะครับพี่น้อง ซื้อหนังเค็มเมือฝากพี่ฝากน้องนะครับ ตลาดเช้าปากเซครับพี่น้อง ตลาดกำลังคึกคักพี่น้อง เจ็ดโมงหน่อยๆเนาะ โอ้ตลาดคือใหญ่ออกมาไกลแท้เนาะ อึกกระทึกอีหลี โอ้บักนัด ย่านแต่มันส้มแล้วบักฮะ โอ้เห็ดเผาะก็ออกแล้วเนาะ
เออจังสิโทรใส่เด้อ
ซื้อบักนัดเมื่อแต่ว่าก็ย้านมันส้ม ซื้อหนังเค็มกันครับ ปลา โลเท่าใดนะ
โลแปดสิบเนาะ ปลาเพียใหม่ๆสดๆเฮาโลด
โลละร้อยกว่าบาทเนาะ โลประมาณร้อย ร้อยสิบ ก็ที่สำคัญก็คือ ตาชั่งนะครับ อู้ตลาด คนหลายแฮง อึกกระทึกอีหลี บักนัดเนาะพี่น้องฤดูกาลบักนัดออกแล้ว อืมบักอือน้อย ป๊าดปลา ไปเบิ่งราคาว่ามันสิส่ำเก่าบ่นะครับ ราคาโลละสี่สิบพันเนาะ โลเท่าไหร่
อันนี้โลสี่สิบ ตัวนี้สามสิบห้า ตัวใด
เอาสามโล ถุงเอ้ยลืมบอกแม่ถุงละโล
ไม่ถุงละโลบาท
โดยโดย ซื้อหนังเค็มเมือมาอันนั้นเส้นเฝอเนาะ แสนสองเนาะ แสนสองสามกิโล โดย ของหลายแฮง สิซื้อหยังล่ะเมือพี่น้อง
เหี่ยบ่ให้
เท่าใดเลย
เหี่ยเขาโลหนึ่งหกสิบพ่วงเท่าไหร่ พ่วงห้าสิบเป็นพ่วงหนึ่งห้าสิบ
พ่วงห้าสิบ
แม่น เก็บเครื่องใส่ไม่หรอก ต้องมันยังเศษขนาดก็เลยใส่เลยสามตัว อ่าจะพ่วงนี่
เอา
เอาเบิด
บ่บ่
เดี๋ยวพ่วงนี่ตัวใหญ่ตัวนี้
มันยังสดอยู่บ่
สดสดครับประกันเลย
เอาเอาเอา
จังอันไหนสอง
อันเดียว ได้ปลาเพี้ยเมื่อลาบปลา ตัวน้อยๆเนาะ ลาบกินเทื่อเดียวโลด โอ้ทั่วหลายอีหลีพี่น้อง
ป้าไม่เด้อไปยอดแจกเด้อ
บ่ได้แวะตลาดคำแปงซ้ำฟ้าวหลาย อยากเมื่อเนาะ มาแวะซื้อหนังเค็มแล้วก็สิเมื่อ บักหัด มีแต่บักไม้ครับพี่น้อง ว่า อากาศปากซองกำลังดีเนาะผักผลไม้นะครับปากซองแดนหนาวผักผลไม้ก็งาม ซื้อขิงมากินกับ อันนี้กัน มากินกับ มากินกับไส้กรอกแม่แซ่ปาน
เอายังพอทิ้งเหรอ
เอาขิงให้แหน่
เลือกเอาเลย โลสิบสาม อ่ะ อ่ะเอาเท่านี้บ่ หาพันกีบ เอาใส่กันมาแถมได้สิบพันนะพอนะ อ่าพอสิบพันเครื่องโล ฮะ โลสิบสาม
สิบพัน
เขากลัวอะไรเขากลัวใหญ่เขากลัวหน่อย
สิบพันก็ประมาณสิบกว่าบาท โอ้ยรถหลายแฮงพี่น้อง เบิ่งบักนัด หวานบ่เดะ
หวานหวาน
หน่วยเท่าใด
หน่วยหนึ่งเศร้าหาหนึ่งสามสิบเกมเป็นหนัด นัดออกจาก
หน่วยซาวห้า อู้แพงอยู่เดะ เดี๋ยวไปเบิ่งร้าน ซาวห้าก็ประมาณสามสิบกว่าบาท ป๊าดข่าใหญ่พี่น้อง กล้วย เบิ่งขายหมูแบบขายสดสดเลย ตัดภาพมา ร้านข้าวจี่ปาเต๊ร้านเก่าร้านเดิมครับปากเซเนาะ มาซื้อข้าวจี่เมือ เป็นไส้ปาเต้เนาะ หมูยอ สลัด เอาก้อนสิบห้าสาม
นี่แต่ก่อนเศร้ากับก่อนเศร้าหา
เอาก้อนซาวสาม
ใส่ครบบ่เท่า
โดย ก้อนซาว ประมาณสามสิบบาท กำลังไปย่างให้มันกรอบก่อนเนาะ ข้างนอกครับพี่น้อง ขนมปังแซ่บแซ่บ ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม
แต่ก่อนลูก
ก่อนหนึ่งก่อนก่อนสิบห้าเลย
มีแต่เศร้ากับเศร้าหาได้ลูก
โอ้เอาเอาก่อนเศร้าเลย
ประวานเอ้ย
เอาว่าซื้อโทรศัพท์มันปืนเออเยอะ ยารันหาบ่ยารัน ยารันหาเดือนละ
นะ มาน้อย ว้ายง่ายอี
บ๊ายบายปากซี กลับแล้วพี่น้อง ไปซื้อปาเต้มา แล้วก็สิออกเดินทางเลยครับ ตอนนี้แปดโมงพอดีครับ ข้าวเช้าทันได้กิน ซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋มานะครับ กินนำทาง บ่อนคาสิโนกำลังสิแล้วยามใดบุ เห็นเขามาเฮ็ดเพิ่มเติมแล้วครับ ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ฟ้าครึ้มมาฟ้าฮ้องมาแล้ว นี่คือว่าตกห้ามบุญบั้งไฟบ้านแขมเถาะ มื้อนี้บุญบั้งไฟพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเอาเด้อ มาบุญบั้งไฟมาตูดนำกันเด้อ อ่า บุญสองมื้อครับ อยู่ทางไทยเราเนาะ ก็คือมื้อแรกกับมื้อแห่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแห่ครับพี่น้อง มื้ออื่นก็คือมื้อจูดบั้งไฟนะครับ มีหมอลำถึงสองมื้อนะครับ หมอลำมื้อแลงกับหมอลำเนี่ยมื้อแลงนี้นะครับ กับมื้ออื่นเช้านะครับ มื้อเช้าก็สิเป็นหมอลำอยู่ อ่า หน้าข้างบั้งไฟนะครับ หม้องเขาเล่นตมกันพู้นล่ะ จั่งไปเบิ่งบรรยากาศครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมบ่ขี้คร้านผมสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บุญบั้งไฟประจำปีครับพี่น้อง ไปเดินทางกันครับ อุ๊ย กระเป๋าก็บ่ปิด สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สวัสดีตอนถ่ายคลิปนะครับ เสื้อว่าก็สิเปิดใช้ครับ ใส่เทื่อแรกเนาะ เสื้อไอ้แตงฝากมาให้นะครับ เสื้อฮาวายพี่น้อง ตัวนี้สิอยากโตใหญ่แรงแหน่นะครับ อุ้ย เว้า เว้าคือเป็นตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังสิเดินทางเมือครับพี่น้อง ฮอดโพนทองแล้วเนาะ <coughs> ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงหลายมื้อเนาะ เมื่อเช้าก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ คลิปเอาเงินจากแม่ใจดีเป็นมาซอยโอนมาซอยแม่สายป่านนะครับ แวะให้แม่สายป่านคืนก็นอนอยู่ตังล่างนะครับ นอนอยู่มันตังล่างคืนหนึ่งก็ออกมาตั้งแต่หกโมงพู้นแหละพี่น้อง ออกมาแต่เช้า ก็อย่างที่บอกเนาะ ฟ้าวเมือบุญบั้งไฟอยู่บ้านนะครับ ห่าแขกหมู่คู่มานะครับ หมู่ก็สิมายามแลงล่ะ ตอนแรกให้มายามเช้าผมบ่ทันนะครับ กว่าสิฮอดบ้านก็พู้นแหล้ว สิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องในก็อยู่ไกลจากด่านก็ประมาณร้อยสามสิบสี่สิบกิโลพู้นล่ะ <coughs> ใช้เวลาขับแหน่เนาะ เพราะว่าเราแล่นไวก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าจับความเร็วเนาะ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแต่เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับ สวัสดีครับ